โดยตัว Copilot นะครับจริงๆก็จะเหมือนกับตัว ChatGPT นะครับแต่ข้อดีของตัว Copilot สามารถสร้างภาพได้นะครับเราสามารถให้มันเป็นเลขาได้เช่นกันนะครับแต่วัตถุประสงค์นะครับขออนุญาตไปโฟกัสที่ในส่วนของการสร้างภาพนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถสร้างภาพก็คือสั่งให้เขาได้นะครับก็คือสร้างภาพกรุงเทพมหานคร นะครับในอนาคตเขาแค่แนะนำด้วยนะครับ แล้วลองดูว่าโปรแกรมเขาจะสร้างได้ไหมนะครับ รอสักครู่นะครับเขาก็จะไปวิเคราะห์ให้นะครับอีกท่าอีกได้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ นะครับเราก็จะได้ภาพขึ้นมานะครับ วิธีการสร้างภาพของตัว Copilot นะครับเราจะเข้าผ่านตัว Copilot Microsoft นะครับแล้วก็สั่งผ่านพรอมที่อยู่ข้างล่างเหมือน ChatGPT ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ภาพที่เขาสร้างให้นะครับเราก็จะได้ภาพกรุงเทพในอนาคตนะครับขึ้นมาแบบนี้ ถ้าสนใจก็สามารถดาวน์โหลดนะครับหรือแชร์ไปใช้งานได้นะครับในส่วนนี้ ก็คลิกกลับไปที่ Copilot อีกทีนะครับ ถ้าอยากได้ภาพอื่นเราก็คลิกพร้อมนะครับเราก็สร้างภาพเข้าไปนะครับหรือคลิกที่ภาพดูตัวอย่างนะครับ สร้างภาพสัตว์ประหลาดเป็นมิตรนะครับ ดูว่าเขาจะสร้างภาพให้เราได้ไหมนะครับ โดยเครดิตของเรานะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด15เครดิตต่อวันนะครับตอนนี้ระบบแจ้งว่าเหลือ13เครดิตก็แสดงว่าเราสร้างภาพไป2ครั้งแล้วนะครับโดย โมเดลที่ใช้ในการขับเคลื่อนภาพนั้นก็จะเป็น DALL-E นะครับอันนี้เราก็จะได้ภาพรูปสัตว์ประหลาดขึ้นมานะครับ เราก็เอาไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับของการหรืออีกวิธีหนึ่งครับในการเข้าไปสร้างภาพนะครับเราสามารถเข้าผ่าน คำว่า bing.com/create ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเข้าสู่ล็อกอินด้วยชื่อ ที่เราได้สมัครเมื่อสักครู่เช่นกันนะครับเขาก็จะพาเราไปสู่หน้าจอของตัวการสร้างภาพโดยเฉพาะเลยนะครับไม่เกี่ยวกับการที่เป็นเทคนะครับ สามารถเข้าผ่านตัว bing.com ได้เลยนะครับโดยเครดิตตอนนี้เหลือ13นะครับผมก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับในการสร้างภาพด้วย Bing นะครับให้ทุกท่านเห็นภาพนิดนึงนะครับว่าเราสามารถ create prompt นะครับอย่างไรได้บ้างนะครับ ภาพวาดแวนโกะนะครับนี่เป็นศิลปะผมก็จะพิมพ์ลงไปแล้วก็กดสร้างนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะทำการ generate ให้นะครับ โดยประวัติการสร้างภาพจะอยู่ทางด้านขวานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านชอบสนใจภาพไหนนะครับ ไม่อยากให้มันหายไปนะครับ ให้กดปุ่มบันทึกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในคอลเลกชันของเรานะครับ ภาพวาดนะครับ ผมก็จะเก็บทุกภาพนั้นอยู่ในคอลเลกชันภาพวาดนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ prompt นะครับ สร้างภาพถ่ายในเมืองอนาคตไม่เอาคล้ายๆกับกรุงเทพนะครับ ขออนุญาตสร้างเป็นไอเดียนะครับ เช่น กางเกงลายช้างผ้าขาวแบบเต็มตัวนะครับ ถามว่า prompt แบบนี้เมื่อระบบ generate ให้แล้วมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปพิมพ์เป็นกางเกงผ้าลายช้างเป็นของตัวเองได้นะครับ ถ้าท่านมีไอเดียมีโรงพิมพ์นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอาไปออกแบบสร้างเป็นลายพิมพ์นะครับ แล้วก็ขายได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียให้ในส่วนของตัว Bing นะครับ แต่ถามว่ารูปแบบของตัว Bing นั้นมีการกำหนดตัว pattern ของการสร้างตัว prompt อย่างไรนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปถามในส่วนของข้อกำหนดของการใช้นะครับ เขาก็จะมีการอธิบายนะครับว่าการใช้ Bing นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แนวทางปฏิบัตินะครับกำหนดอย่างไรนะครับ อันนี้สามารถศึกษาเพิ่มเติมเองได้นะครับ แต่หลักๆผมขออนุญาตนำเสนอในส่วนของตัว Presentation ที่ได้เตรียมไว้ให้นะครับ ว่า Bing นั้นรองรับการพิมพ์ prompt ในลักษณะแบบไหนนะครับ ตัว Copilot นะครับ ตัว Copilot นะครับหรือ Bing นะครับก็จะมีรูปแบบนะครับในการสร้าง prompt นะครับก็คือคำคุณศัพท์นะครับบวกคำนามนะครับบวกคำกริยานะครับบวกสไตล์นะครับรองรับได้แค่ 400 ตัวอักษรนะครับถ้าเกินกว่านี้ระบบจะตัดทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเอาคำคุณศัพท์นะครับบวกด้วยคำนามบวกด้วยคำกริยานะครับบวกสไตล์และอารมณ์ความรู้สึกนะครับไปใส่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างถัดไปนะครับผมก็จะเอาตัวข้อความทั้งหมดนี้นะครับไปสร้างด้วย Bing ดูนะครับว่าภาพที่เกิดมานั้นจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับรูปภาพระยะใกล้ของนักบินอวกาศนะครับซึ่งจะมีตามหลักคุณศัพท์คำนามทุกอย่างรวมอยู่ในนี้นะครับผมก็จะกลับมาที่ Bing นะครับหรือ Copilot นะครับแล้วผมก็กดสร้างนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะได้ภาพในส่วนของตัวข้อความตาม prompt นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากได้ character นะครับ เด็กเด็กหัวโตนะครับ น่ารักปกปักนะครับ ใส่เสื้อยืดนะครับ เราก็จะได้ตัวภาพ character ของเด็กผู้ชายมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของในส่วนของตัว Bing นะครับ ที่สร้างด้วย generate นะครับในการข้อความนะครับ หรือถ้าท่านสนใจนะครับ ภาพของคนอื่นนะครับ เราสามารถไปสำรวจไอเดียเขาได้เนาะแล้วเราก็เอาตัว prompt นะครับ ที่เขาสร้างตรงนี้มาปรับเปลี่ยนนะครับ ไปตามสิ่งที่เราต้องการนะครับ ไม่เอาอะไรไปเรียนนะครับ เอาคอมพิวเตอร์สมมุตินะครับคอมพิวเตอร์เอาตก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  M ไปเดี๋ยวลองดูครับว่าเขาจะเข้าใจไหมต่อให้พิมพ์ผิดนะครับเราก็จะได้ภาพลักษณะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับขึ้นมาต่อให้พิมพ์ผิดระบบก็จะเข้าใจนะครับ ตอนนี้นะครับเครดิตก็จะเหลือ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นรอพรุ่งนี้นะครับ เราจะดีดกลับมาเป็นที่ 15 เครดิตเช่นเดิมนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเสียเงินนะครับ เพื่อซื้อเครดิตเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตจบในส่วนของตัว Bing นะครับ